สวัสดีครับผม ครับสวัสดีตอนแรงๆครับพี่น้อง มาแมนคนอื่นคนไกลลุงวันคือเก่าครับผมพี่น้อง นี่ลุงวันมีความถามน้องเขาว่า น้องเขาพบรักตอนใดอกหักตอนใดมักไผแห้งเด้อครับเดี๋ยวสิไปถามน้องคนหนึง น้องเขาหน้าตาดีแห้งๆ หน้าตาหล่อ ในชุดที่ทำงานของเขา ไปสิพาไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับผมนี่แหละครับจะมาถามน้องคนนี้ครับน้องคนนี้ก็คือ น้องนั่นครับผมผู้ที่รอในสุดนะครับผมตอนนี้จะมาถามน้องเขาว่า น้องน้องคิดจังไดมาเป็นทหาร
หนึ่งผมเคยใส่เสื้อเขียวมาก่อน
อืม
พอปลดออกมา เรียกว่ามันซึมเข้าไปในเลือดอ่ะ มันอยู่ไม่ถูก
อ่า
ก็เลยต้องเข้ามาใหม่
อ๋อซึมไปทางในเลือดเราเคยใส่เสื้อเขียวมาก่อนแล้ววันนี้น้องน้องเคยอกหักบ่เคยมีความรักน้องเขาบ่
ผมรับแบบไหนเปลี่ยน
ความรักแบบไหนวะความรักแบบที่บอกว่า เราไปเจอสาวครั้งแรกเราปิ๊ง
ความรัก เคยอกหักไหม
อืมเคยอกหักเคยมีความรักกับเขาไหมหลงรักหญิงครั้งแรกอายุเท่าไหร่ อกหัก เพราะอะไรถึงอกหักคน หญิงคนที่เรารักคนแรก ถึงกับอกหักแรงไหมถึงกับ ทำร้ายตัวเองไหม อย่างเงี้ย
โอ้ หนักนะเนี่ยบำบัดอย่างเดียวเลย
<laughs> ลำบากยังไงเอ้า
บำบัดสิ
เออแล้ว น้อง
พี่เอ้ย
ลง รักหญิงครั้งแรกนะอายุเท่าไหร่ล่ะอืมรักเขาไปเจอรักที่ไหนไงยังไง เล่าให้ฟังหน่อยแหละ
รักแบบเพ้อเจ้อ
อืม แล้วไปรักไปรักตอนไหนแล้วไปลงรักที่ไหนรักแบบเพ้อเจ้อ
แบบเด็ก
ยังไงแบบเด็ก
ๆโอ้ย อยู่ที่ปากเว้ยกระดากปาก
ๆอืมกระดากปาก <laughs> แล้วผู้หญิงคนแรกที่เราลงรักเขานะชื่ออะไรสามารถบอกได้ไหม อืม
โอ้ย
มันเป็นอดีตไปแล้วเราก็บอกได้มันเป็นแค่เป็นอดีตไปแล้ว อืม
ไปขุดในทะเลเลยเหรอ
ไม่ใช่ไปขุดเราแค่แค่ เราแชร์ประสบการณ์ให้พี่ฟังหรือว่าพูดออกเฉยๆมันเป็นอดีตไปแล้วมันจะเราก็สามารถพูดได้เราก็ไม่ได้มีอะไรตีมากมายอืม
อืม
มันเป็นอดีตแล้วก็มันเป็น อะไรล่ะ
บางทีอดีตแล้วก็ลืมได้นะ
มันก็ลืมได้แต่ว่า
เออ
<laughs> ก็แค่ถามว่าเฉยๆอืม
เหมือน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 ความรักครั้งแรกเนี่ยมันเป็นยังไงพี่
ถ้าเป็นพี่นะความรักครั้งแรก
อ่ามันเป็นยังไงพี่
ก็คือดีใจนะที่มี หญิงที่ให้เรา หลงรักเขาชอบเขาอ่าได้รักเขา
ได้รัก เลยเขาได้เลยเขาได้รักพี่ไหม
รักอืม
รักยังไงพี่
ก็รักเราถามว่ายังไง
อืมได้แบบไหน
เฮ้ยตกลงพี่ถามน้องน้องถามพี่นี่เฮ้ย
ไม่แล้วจะตกลงว่าผู้หญิงคนนั้นคือได้รักพี่
อืม อืม
รักยังไงไอพี่ได้ชอบเขา
อืม
รักหรือว่าชอบพี่เอาเอาจริงๆรักหรือว่าชอบ
พี่รักอืมผู้หญิงคนแรกของเราอ่า รักรัก
รักแบบคลั่งไคล้หรือว่ารักแบบ
อืม
อะไรอะเขาเรียกว่า
ก็คือไม่ใช่รักแบบข้างใครอะไรก็คือรักอยากได้มาครอบครองเลย
อยากได้ผู้ครอบครอง
อืมแต่ว่าบุญวาสนาของเราไม่ถึงกัน
โอ
อื้ มนั่นแหละแล้วน้องล่ะอืม
ผมนี่นา เคยไหม นั่นแหละ
อะไรนั่นแหละและ
ธรรมชาติมันเล่าเรื่องกันเอง
ธรรมชาติมันเล่าเรื่องกันเองอ๋อ อืมครับครับอ่า แล้วผู้หญิงคนนั้น
นะ
ชื่ออะไรมาเนี่ย อืมชื่ออ๋อ
นะ
อ่าเข้าใจเข้าใจชื่อนี้นะอ่าแล้ววันนี้ ไปมายังไงถึงได้ เลิกคบกันเลิกคุยกันหรือว่าเลิกลาหรือเป็นเพื่อนกันหลังจากที่เราไม่ได้คุยกัน พี่น้องเข้าใจไหมหมายถึงอะไรนี่ผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่น้องเขา ไม่สามารถพูดได้เพราะว่าอะไรผมบอกเขาแล้วเขาว่ามันเป็นอดีตแค่อยากแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆฟังหรือแชร์ความรู้สึกของที่เรารักครั้งแรกมันเป็นแบบไหนแต่น้องเขาไม่สามารถพูดได้แต่เพื่อนๆรู้ไหมแปลว่าอะไร นั่นแหละ แล้วแล้วขออนุญาตถามนิดนึงแล้วผู้หญิงคนที่เรารักทุกวันนี้รักเขาไหม
รักสิ
อืมแล้วไปเจอรักที่ไหน
อืมอยู่สามจังหวัดนี่แหละ
อืม อ๋ออยู่สามจังหวัดอ่า
ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นอ่าตอนนั้นอ่า
อ่า ตอนนี้ไปอยู่ที่ห้าจังหวัด
อยู่หาจังหวัดแล้วอืม โอ้แล้วไปเจอรักครั้งแรกที่ไหนวันนี้
เจอกันใช่ไหม
อืม
ในในสถาบันแห่งหนึ่งแห่งหนึ่งของสามจังหวัด
อืมสถาบันอ๋อ
นะ
แล้วออกเด็กครั้งแรกนี้ไปออกที่ไหนอืม
คนเขินเขินอยู่นะครั้งแรกนะ
อ่า
ทำอะไรวะ อ๋อ ไปสวนสวนสวนไปสวน
อ๋อ
ไม่รู้จะไปไหนไง
อ๋อเข้าสวนอ๋อ
ไปสวนก่อน
อ๋อเข้าสวนไปทำอะไรอ่ะจะไปสระฮีหรือว่าไป
เออ ไม่ไม่ไม่
ทำความสะอาดอะไรช่วยอืม
คือวันนั้นไปไปตอนช่วงเย็นแล้วแหละ
อืม
ใกล้ๆช่วงเย็นคือ ไปปล่อยปลากัด
อ๋อไปปล่อยประกาศอ๋อ
ใช่ ปลากัดไม่รู้ปลาชะโดกินหรือยังตอนนี้
อ๋อ
<laughs> มัน คือมันจะเป็นสวนกะสวนกลางน้ำเลยในช่วงนั้นนะในตอนนั้นก็ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะ
อืมแสดงว่าความรักเกิดจากปลากัด ใช่ไหมความรักของน้องหรือว่าเกิดจาก อะไร เป็นความรักของน้อง
นั่นคือ นะมันเป็นบุพเพอาละวาดอยู่ชนิดนะ
อ๋อบุฟเฟ่อาละวาด
ใช่
ปลากัดบุฟเฟ่อาละวาดปลากัด
คือถ้าถ้าไม่มีบุพเพอาละวาด
อ๋อ
คือคนสองคนแม้ก็ไม่อาจได้เจอกัน
อืมโอ้ แล้วก็วันนี้ หลังจากรักครั้งนั้นแล้วคือน้องก็ ครอบครองกัน อยู่ด้วยกันมาถึงเท่าทุกวันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเออแล้วแล้วคราวนี้ มีครั้งมีครั้งไหนบ้างที่แบบว่าเราปลื้มเขา เราทำอะไรพิเศษพิเศษให้กับเขาหรือเขาทำอะไรพิเศษพิเศษให้กับเราสามารถบอกได้ไหมคุยได้ไหม
มันก็มีหลายๆเรื่องนะฮะ
อืม ยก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 ตัวอย่างมาสักเรื่องหนึ่งได้ไหมที่แบบเออเราอยากทำอะไรพิเศษพิเศษให้เขาหรือว่าเขาทำอะไรพิเศษพิเศษให้เรา สามารถบอกได้ไหม
บางทีเราก็อยากทำนะที่มันติดขัดทำไม่ได้
อืม
ดังใจหวัง
อืม อ่า
นั่นแหละครับ
เออติดขัด แล้วทุกวันนี้
อืม
ถ้า แล้วทุกวันนี้ถ้าเรากลับบ้านกับลาพักอย่างเงี้ย เราได้ชวนเขาไปไปกินข้าวนอกบ้านไหมหรือว่าได้ชวนเขาไปเที่ยวแบบโรแมนติกโรแมนติกเที่ยวทะเลไหม
เราก็ไปตลอดนะครับ
อ๋อไปตลอดโอ้แสดงว่าเป็นคนโรแมนติกเลยนะ
เที่ยวตลอดอ่า ไม่อยากเที่ยว
อ๋อเป็นคนอยากเที่ยวอืม
จะไปกินบุฟเฟ่ต์เลยปะเนี่ยเออ
อ๋อ
ว่ากันไป
แล้ววันนี้เขาเคยทำอะไรพิเศษพิเศษอะไรให้น้องไหม แบบที่น้องปลื้มที่สุดที่ว่าเขาทำอะไรพิเศษพิเศษความรักของน้องกับเขาเนี่ยเขาทำอะไรพิเศษให้กับเรามีมีครั้งไหนบ้างที่ปลื้มมากที่สุด
ก็ปลื้มทุกช็อตนะ
อ๋อเอาแบบพิเศษที่สุดจดหนึ่งได้ได้ไหมบอกได้ไหม
ก็สำหรับคนที่เรารักใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างคือ นะมันปลื้มทุก มันก็พิเศษทุกอย่างอะ
อ๋อ
ไม่ไม่เว้นว่าเออเล็กจะเล็กหรือใหญ่หรือว่าน้อย มันก็พิเศษ นะ
อ๋ออืม
มันไม่เหมือนส้มตำกับ อ่าปลาย่างนะ
ยังไง
มันก็ไม่เข้ากันไง
อ๋อเออใช่ส้มตำวะเออเอออืม แล้วสุดท้ายนี้ก็คือว่า น้องอยากบอกความรู้สึกอย่างไรกับคนที่เรารักอยู่ทุกวันนี้
ก็อยากจะบอกนะ ว่า I love you to sky no
อืม I love you to sky you know อ๋อ อ๋อ นี่แหละครับความรักของน้องนั่น ที่หน้าตาดีที่สุดในชุดตอนนี้
ดีตอนนี้
อืม อืมสุดท้ายนี้ ขอให้น้องกับแฟนรักกันนานๆมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะขอบคุณมากที่มาแชร์ความรู้สึกหรือมาแชร์ประสบการณ์ให้ พี่ฟังหรือว่าให้เพื่อนๆฟัง